ตอนนี้คือคือมา <laughs> ประพาสป้าเดินลงทางมาที่นี่มาพ่อแม่น้ำดานูบพี่น้องป้องไป <laughs> ก็สิมีเด็กอันลงทางมาอยู่สองคนนะพี่น้องป้องไปกองก้นจูดนี่พวกอย่างที่ล้างมือล้างมือธรรมดาเฮาบ่เอาพี่น้องป้องไปล้างมือกับแม่น้ำดานูบพุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ระวังนะทุกคน นี่ทุกคน แม่น้ำดานูบนะนี่ อุ้ยล้างตรงนี้อย่าไปล้างตรงนู้นมันอันตรายเธอ หินมัน หินมันจะอันนี้ หินมันจะหมื่น มันจะตะลูดลงไปแหมเธอ มันสูงอยู่ได้อย่าว่าเด้อ แม่น้ำสายเชี่ยวนี่ นี่ นี่ มองไปเป็นมันเป็นปราสาทใช่ไหมทุกคนนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ปราสาทเขากำลังบำรุงซ่อมบำรุงอยู่นี่นี่ บรรยากาศชิลๆ แม่น้ำข้างแม่น้ำดานูบ ก็จะมีกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นเขาจะมาปิ้งปิ้งย่างย่างข้างๆนี่ บางคนเขากำลังกลับ บางคนเขาก็มาเอ่อพาผู้สาวผู้บ่าวมาย่างเล่น เรามาเล่นๆแล้วก็มาดูว่าเขาผิงก่อไฟปิ้งปิ้งย่างย่างนะทุกคนเห็นไหมเห็น อืม จัดเลยนี่เห็นไหม
เจ้าของกล่องไฟไปใส่
ไม่รู้
ไปกลับบ้าน
ดู ยามฟ้าเดือนคืนนี้แม่น้ำดานูบนะทุกคนนี่เห็นไหม ฟ้าไม่เปลี่ยนสี คือแสงจันทรา มองดาวที่เกลื่อนฟากฟ้านับร้อยไหลตาพาใจหวั่นไหว คิดถึงเธอมากเที่ยวรัก เนี่ยทุกคนแม่น้ำดานูบนะพาเดินมาตรงนี้นี่ นี่เป็นแม่น้ำดานูบนะนี่นะเห็นไหม ที่นี่เขาจะนี่เขาจะมีตรงนี้เขาจะเป็นก่อก่อไฟปิ้งปิ้งย่างย่างนะตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามคือปราสาทนะคะทุกคน อยู่สวยสวย มาเวียน โอเวียวี เสียงคลื่นกระทบฝั่ง วิวหลักแสนหลักล้านนะทุกคนเดี๋ยวหนูจะโอ๊ยอะไรตกใส่หัว สวยไหมทุกคนเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตก เหมือนฝนตกเนาะ ทุกคนอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหาเพื่อนแป๊บนึงนะทุกคนนะ นี่ นี่เขาจะมีปิ้งปิ้งย่างย่างใช่ไหมทุกคนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินไป มาทางนี้เด้อ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยจะเดินตรงนี้ก็จะลัดเลาะไปที่ออกกำลังกายนะ นี่อันนี้ตำแยนะทุกคนนี่ อันนี้เป็นตำแยนะเมื่อกี้โดนมือน่ะ นี่เป็นผื่นเลย โดนมือเมื่อกี้เนี่ย มันจะเดินทะลุไปตรงนี้มันจะเป็นที่ออกกำลังกาย ภาพอาจจะตึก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 นะทุกคนเพราะหนูเดิน เนี่ยเดินจะต้องทำตัวให้รีบๆนะ เนี่ยมันดาดคันแท้เลยนี่ทุกคนตำแย นี่ออกนี่ไง กำลังบอกกัน กำลังหาทางออกทุกคน นี่ออกไปตรงนี้ <laughs> มากันสามคนผมไม่ได้มาคนเดียว ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมง เห็นไหมมันก็จะทะลุเป็นที่ออกกำลังกายเห็นไหมเขาก็จะมีปั่นจักรยานปั่นอะไร เห็นไหมมีคนปั่นจักรยานอุ้ยแสงสวยจัง แสงสีทอง บรรยากาศดีนะทุกคนเห็นไหม มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วย บรรยากาศสวยๆ เห็นไหมโอ้สุด เดี๋ยวจะให้ดู ดูดอกไม้ไฟ ปึ๊บ จะเราจะปีนเขาแล้วนะ วิ่ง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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันจะได้ยินเสียงหอบหอบนะทุกคน นี่ นี่ ปั่นตรงนี้ไปถึงออสเตรียได้เลยนะทุกคนนี่ มันทางทะลุกันไง นี่ กาย ก็ยังมีธรรมชาติ เรียกเลย เรียกแท็กซี่เลย สวยไหมสวยไหมอุ้ยมีสายลุงด้วยนะ มองไกลๆนะ เหมือนลุงกินน้ำเลยเนาะแต่เป็นแสงพระอาทิตย์นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแสงสวยมากเลย สุดจัดนี่ สวยจัง สีม่วงสวยไหมทุกคนเห็นไหม จะดอกอะไรซ่อนไว้อยู่ในรุ้ง ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลีวันเจ้าดอกไม้นั้นก็ อันนี้ถ้าเรา มาเดินออกกำลังกายนะทุกคน มาเดินมาออกกำลังกาย ดอกไม้ดอกสีเหลืองสีม่วง บางทีเขาก็มาเดินเป็นคู่รักนะ นี่ฝั่งทางนี้ขามาเราก็ต้องหลบให้จักรยานนะเพราะเรา ดอกสีม่วง ดอกสีเหลืองดอกสี สวยอยู่นะ จะไปรัก โอ้วีอุ้ยดอกสีม่วงสวยไหมไม่สีม่วงพะนะสีเหลือง อันนั้นมองไปขาวๆนั่นคือดอกแคนะทุกคน สีขาวๆนั่นคือดอกแค ดอกแคป่า สีเหลืองๆหุ้ยสวยค่ะ ดอกแคป่า มีคนปั่นจักรยานด้วยนะนี่ นี่ เอ๊ะมีคนปั่นจักรยานมาด้วยเราต้องหลบนะเพราะว่า เห็นไหม ปั่นจักรยานเขาชอบออกกำลังกาย นี่ดูสิทุกคนดอกแคเห็นไหม ดอกแคป่า ดอกแควันนี้หนูมาเก็บดอกแคนะ นี่ ฉันแคเธอก็เลยมาเก็บดอกแคนี่ ดอกอะไรไม่รู้สวยๆนะ อ้าว ปดจะไกลปดจะไกล เรียกรถหรือยัง เดี๋ยวจะได้กลับแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะ ขอบคุณ เดี๋ยวจะพากลับนี่เห็นไหม สัญลักษณ์ของแม่น้ำดานูบ ตรงนั้นน่ะเขาต้องมีมีจองคิว ขึ้นไปรับประทานนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เป็นลายหัวน่ะ เนี่ย ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะพาทุกคนขึ้นไปนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อ้าฮอย